โอเค โอเค สวัสดีครับอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่วัดดอยติ อ่าตำบลประซักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับอ่าวันนี้จะพาท่านมากราบพระขอพรครับ แล้วก็จะพาท่านแอว sky walk กันครับ <laughs> เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่ครับ อ่าวันนี้ก็เลยผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะเห็นน้อยนึงนะครับ บัตรท่านละ ห้าสิบบาทนะพี่นะ อ่าซื้อบัตรกันก่อนนะครับเด้อ sky walk ดอยติครับ อายุถึงเจ็ดสิบห้าปี ห้าสิบบาทครับเนาะเอาละครับ เดี๋ยวไปแอวกันครับผม ไปเลยครับ นี่ครับโบอธิษฐานมีมีหลายสีนะครับเนาะ อ่าโบอธิษฐานหลายสีสามสิบบาท อธิษฐานความสำเร็จ เรื่องสุขภาพ ความรักครอบครัว การงานการเรียนโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา นี่นะครับ มัน นี่ได้เลยเจ้าหน้าที่ผมบริการอยู่ด้านนี้นะครับนี่โบอธิษฐาน อันนี้อย่างนี้
ขอพรครูบาศรีวิชัยได้เจ้า
เจ้าขอพรครูบาศรีวิชัยได้เลยนะครับอ่าครับไปแอวกันครับ ครับทางเข้ามีทางนี้นะครับผม อ่า ตอนนี้พอปฏิบัติอยู่เนอะ เออเพิ่นเพิ่ง สวมถุงเท้ากันนะครับผมถุงเท้ามีท่านนี้นะครับ เดี๋ยวถุงเท้ากันครับ ครับขึ้นบันไดไปเลยทางเข้านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัย เอฟ ซี krupayon channel ด้วยนะครับ บ่ได้อัปเดตบ่ได้ลงคลิป เกือบจะสองเดือนนะครับทั้งนี้ก็เพราะว่าสุขภาพในเรื่องของ ตาเป็นส่วนใหญ่นะครับ <laughs> คนผู้สูงอายุนะฮะ ต้อง แสดงบัตรนะครับแสดงบัตรก่อนเนาะ เอออ้าวโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวผ่านข้างได้เลยครับ
ครับเข้าเลยเนาะ เที่ยวกันได้เลยครับนี่ sky walk แห่งแรกของจังหวัดลำพูนครับเปิดแล้วนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ เดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เองนะครับเนาะวันเปิดผมไม่ได้ปาท่านมาแอวสักกำนะครับ ก็เลยปาท่านมาแอววันนี้ครับมาแวะสักกำหนึ่งนะครับเนาะอ่าตอนนี้ก็มีคนมาแอวกันนักอยู่ครับนี่ฮะพี่น้องสันกำแพงเชียงใหม่ก็มาแอวกันนะครับ
ที่ไหนเจ้า
<laughs> ที่ลำพูนนี่แหละครับผม มาเป็นคณะกันมาไหน อ๋อครับ
จริงตรงนี้มันต้อง
แล้วก็ผมจะรีวิวภาพทิววิวทิวทัศน์ เมืองลำพูนให้ท่านได้ชมครับนี่ครับองค์พระฤาษีวาสุเทพผู้สร้างเมืองหริภุญชัยอยู่ทางข้างนี้นะครับ เนี่ยครับวิว ของเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้อากาศอาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนน้อยหนึ่งนะครับผม อากาศยังว่าเปิดเจียวก็บ่เป็นยังครับหาโอกาสพาลูกพาหลานมาแอวในวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ <laughs> ปิดโรงเรียนแล้วครับแต่ขณะนี้ก็ยังมีพี่น้องเขามาแอวกันอยู่ตะกี้เป็นมาจาก เชียงใหม่พุ่นนะครับเนาะสันกำแพงเพิ่นเปิดมาแอวกันมาให้หูกันนี่ฮะบริเวณนี้นะครับ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับของจังหวัดลำพูน นี่ครับดูภาพ รวมทั้งลุ่มนะครับเนาะ ทางโน้นก็เป็นองค์ครูบาเจ้าศรีวิชัยองค์ใหญ่ครับผม เนี่ยจุดถ่ายรูปนะฮะ ถ่ายรูป นี่ หลายหลายสีหลายหลากสีนะครับ มันจะมีคำขวัญอยู่นะฮะ อธิษฐานผูกเอานะครับเนาะมีความเจริญ รุ่งเรืองในหน้าที่การงาน <laughs> นี่ครับ มัดหรือยังเป ยังเจ้า มาจากทางใดครับ จากเชียงใหม่เขากะ อ๋อเออสันกำแพงนะครับ กำลังมานี่ก็เดียวเนาะโอเคครับ เนี่ยเชียงใหม่เขาก็มีอยู่กับหอ sky walk นี่ เอ๊มี
สเก็ตเจ้า
อ๋อดอยสะเก็ดเนาะ ใช่ใช่ใช่ ผมยังไม่ได้ไปแต่แต่ว่าวัดดอยสะเก็ดนี่เคยไปแล้วนะครับแต่บอกได้ขึ้น sky walk แสดงว่าเปิดเปิดที่หลังนี่แหละครับ ผมไม่ได้ไปเอาสักวัน จะพาพี่น้องเอาไปแอวนะครับเนาะ sky walk ดอยสะเก็ดนะครับ ตอนนี้อยู่ละปูนก่อนนะครับเนาะ เอออยู่ละปูนแอวละปูนก่อนครับ เอครับภาพวิวเมืองละปูนเขา อ่านี่นะฮะ ถนนทางมาจากลำปางก่อนจะเข้าตัวเมืองลำพูนนะครับ วัดดอยติแห่งนี้นะครับตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนทางซ้ายมือนะครับเข้าเมืองลำพูนนะครับเนอะ ซ้ายมือพูดนะ นะฮะซ้ายมือเลี้ยวซ้ายละถ้าโค้งไปขวามือ เจ้าเจ้ากำ เข้าเชียงใหม่นะครับเนาะไปถึงเชียงใหม่พูดนะครับ ท่านใดที่ชอบ ความสูง <laughs> หวาดเสียวก็ที่นี่เลยครับเนาะ ม่วนงั้นสันเล้านะฮะ
ปกติน่ะจะได้ถ่ายนี่คนนะ เออ เน้นคน ถ่ายคนถ่ายคน
มันมีกล้อง ส่อง ดูวิวชมวิวตัวเองนะครับ <laughs> เอาตรงปุ่นวิวงาม
เราเดี๋ยวพูด
เออมาตั้งเพหันหน้าตั้งเพ อันนี้มาจากไหนครับนี่
สักกะแปงเจ้า
โอ้สันกระเบงตะกี้ก็ถามคำแล้วโอเคเนาะ สวยงามเนาะโอเคโอเคขออนุญาตลง ยูทูบ ด้วยคือพี่น้องเขาได้พอได้คอยตัว <laughs> เอามาตั้งครูบา
อาไทยกับครูอาไทยกับครูบามา
เอามาครูบาเลย
มา
เออเอาครูบา
มาเร็ว ครูบาเจ้า
เออ
ครูบา
เอาเห็นครูบาเด้อ
ราชินี
โอเคครูบาอยู่ตรงนู้นนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม แล้วครับก็คงจะพาท่านมาแอล มาเตียว sky walk กันที่นี่ครับที่วัดดอยติแห่งนี้ก็คงจะเอาไว้ตัวอี้กันนะครับเนาะก็หาโอกาสมาแอวกันนะครับเนอะ ใกล้ๆเมืองลำพูนนี่นะครับที่วัดดอยติเขาจะ พอหันมองหันองค์ครูบา ศรีวิชัยองค์ใหญ่อยู่นี่นะครับวัดดอยติสังเกตได้ง่ายทีเดียวครับ sky walk ก็อยู่ตรงข้างๆนี่แหละครับ ปาลูกปลาหลานมาแอวกันได้เลยครับที่จังหวัดลำพูนนะครับนะ เออเอาละครับก็คงจะเอาไว้ตัวอี้ก่อนนะครับผม ปะกันในคลิปต่อไปนะครับเนอะก็อย่าลืมติดตาม krupayon channel ต่อไปครับผมพร้อมกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ krupayon channel ด้วยนะครับ โชคดีมีใจกันทุกทุกท่านครับผม สวัสดีครับ